สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ชั่วโมงทำกินนะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
ค่ะและดิฉันลุงทิพย์โชตินภาลัยค่ะ เราจะมาคุยกันต่อนะคะ เรื่องของการรับจำนำข้าวค่ะ แต่ว่าคราวนี้เป็นมุมมองของภาคเอกชนนะคะ ว่าต้องการที่จะให้รัฐนั้นออกมาเปิดเผยข้อมูลค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้ในช่วงของประเด็นเด่นค่ะ
ค่ะ ส่วนภาครัฐนะคะ สามารถที่จะยืนยันออกมาได้แล้วนะคะ หลังจากที่ชาวนานั้นเรียกร้องให้ทบทวนโครงการรับจำนำข้าวให้ไปอยู่ที่ราคา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่าเดิมนะคะ แต่รัฐก็บอกว่ามีมติครม.นั้นตรึงเอาไว้ค่ะ ทำให้ชาวนาแล้วก็อีกหลายสมาคมที่เกี่ยวข้องกับชาวนา เตรียมที่จะทำหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีให้ทบทวนมติที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะก็ยังเป็นกระแสที่ร้อนและอยู่ในความสนใจนะคะ เรื่องของการจำนำข้าวค่ะ เวลานี้ภาคเอกชนนะคะก็ออกมาเช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาคุยกันค่ะถึงมุมมองของภาคเอกชนนะคะ ได้รับเกียรติค่ะจากคุณวิชัย อัศรัสกรนะคะ ปัจจุบันเป็นรองประธานกรรมการหอการค้าไทยค่ะ และก่อนหน้านี้คุณวิชัยเป็นอดีตเลขาธิการของสภาหอการค้าไทยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเลขาธิการขององค์กรที่ดูแลแล้วก็ต่อต้านการคอร์รัปชันค่ะ วันนี้มาในนามของหอการค้านะคะ สวัสดีค่ะคุณวิชัยต้อนรับสู่ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดี
พีบีเอสอีก
คุณ
ค่ะ
ครั้งค่ะ
ทิพย์ครับคุณเสมาครับท่านผู้ชม
ก็มาคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเรื่อง ฮอตๆทั้งนั้นนะคะ <laughs> วันนี้จำนำข้าวเอกชนต้องการที่จะให้ภาครัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลเช่นไหนยังไงบ้างคะ
ก็ก็เราได้พูดไปแล้วนะครับก็คือว่าสองข้อใหญ่ที่ท่านประธานอิสระได้แถลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ย ได้อิง ได้ยึดเรื่องของกลไกตลาดเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปฝืนกลไกตลาดเนี่ย ปัญหาก็จะเกิดอย่างที่ที่เป็นอยู่ที่อันนี้คงไม่ต้องพูดมากนะครับเพราะผมทุกคนก็รับทราบกันอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องของจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าคนที่ยิ่งอยู่ระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของจริยธรรมที่ดีนะครับ
อืม
อืม
การเปิดเผยความโปร่งใสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็อย่างที่ว่าก็ในที่ผ่านมาคือคือหอการค้าเราไม่ได้
อืม
address เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราก็ได้รับทราบข่าวเรื่องของตัวเลขการขาดทุนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คือคือเราก็มองว่ามันมันไม่น่ายากอะไรนะครับถ้าเอาตัวเลขข้อเท็จจริงแล้วก็ค่อยๆมาชี้แจงให้กับประชาชนฟังขาดทุนก็ขาดทุนก็ไม่ว่าอะไรแล้วก็
อืม มาค่ะ
ขาดทุนมันก็มีเหตุผลของมันอะไรเงี้ยนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาพอดีตัวเลขมันก็ ไม่ค่อยชัดเจนมันก็เลยทำให้สังคมก็เลยเคลือบแคลงแล้วก็เลยเป็นปัญหานะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่ทางหอการค้าไทยอยากจะเสนอจริงๆเนี่ยคือสามข้อที่ ได้ได้ได้เสนอไปแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
แสดงว่าเรามองเห็นปัญหาใช่ไหมคะ ปัญหาสำคัญที่รัฐบาลหรือว่าพวกเราเองกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันมันคือปัญหาอะไรอะคะ
คือสามข้อที่เราเห็นคือจริงๆได้เสนอมาแต่สองปีที่แล้ว นะครับแต่ว่านะคือคือรัฐบาลก็เข้าใจว่าในทางการเมืองเขาก็มีคอมมิชเมนต์นะครับก็ได้ทำไปแต่เมื่อทำไปแล้วไม่เกิดปัญหาเนี่ยก็มาเผชิญความจริงกันนะครับเราก็เสนอไปสามข้อข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการราคาจำนำนะครับก็ควร
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ยึดที่ราคาตลาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ควรจะช่วยเหลือชาวนา ที่รายได้น้อยนะครับเราถึงเน้นเป็นเรื่องนาปีเพราะ
อืม
ค่ะ
นาปีเนี่ยนาปรังเนี่ยเขาทำได้หลายครอบและมีผลผลิตต่อต่อไร่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
เขาน่าจะอยู่ในฐานะที่ดีกว่าคนอื่นเขานะครับสังคมเนี่ยเราต้องเกื้อกูลกันอย่างนี้นะครับอย่าจะบอกว่าเราอยากได้อย่างได้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องข้อที่สองนะครับก็เรื่องของการ ลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพิ่มผลิตภาพเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้เรามองว่าเป็นคีย์สำคัญที่จะช่วยชาวนาได้อย่างยั่งยืนนะครับถ้าเราไปมุ่งเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือชาวนาระยะสั้นอย่างเดียวต่อไป
อืม
เอ ซี เปิดเนี่ยจะมีปัญหาแล้วเขาจะต่อสู้ไม่ได้
อืม ลดต้นทุนค่ะ
แล้ว แล้วก็อันที่สามเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการเร่งระบายข้าวอันที่สามเนี่ย
ค่ะ
เราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับขณะนี้
อืม
ค่ะ
เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
สองข้อแรกเนี่ยคืออนาคต
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าเรื่องของราคาที่เราจะเซตใหม่หลักเกณฑ์ใหม่เรื่องของการที่จะไปพัฒนาชาวนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยผลกว่าจะปรากฏเนี่ยมันเป็นเรื่องอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรื่องที่สามคือเรื่องปัจจุบัน
อืม
เรื่องเฉพาะหน้าเพราะตอนนี้ จะทำอะไรก็แล้วแต่เรามีสต็อกอยู่มากมายนะฮะ
ค่ะ
อืม
ผมก็ฟังตัวเลขมันมีหลายตัวเลขนะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าตัวเลขที่เราฟังอย่างอคสว่ามีสิบเจ็ดล้านตัน ผมว่ามูลค่ามันก็คงหลายแสนล้านนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
คุณวิชัยคะ
ต้องเร่งระบายต้องเร่งระบายครับ
ค่ะ ไอ้การที่บอกว่าต้องการที่จะเร่งระบายเนี่ยเวลานี้รัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาก็ระบายออกมาบ้างแล้วถึงแม้ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นตัวเลขที่ชัดเจนหรือว่าระบายออกไปทางไหนราคาเท่าไหร่ขายแบบไหนนะคะตรงนี้เราต้องการที่จะให้เขาเปิดเผยอะไรอย่างไรยังไงบ้างคะเพราะว่า
คือผมผมพูดเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับเอาเอาทีละประเด็นก่อนนะครับคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเอาตัวเลขที่ท่านวราเทพปิดมา
อืม
ในส่วนหนึ่งคือไม่ได้ปิดทั้งหมดแต่ปิดส่วนหนึ่งสองฤดูกาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าขาดทุนแสนสามหมื่นหกหมื่นแสนสามหมื่นหกพันล้าน
แสนสามหมื่นหกพันล้านค่ะ
คือทุกคนเนี่ยไปจ้องแต่ตัวเลขแสนสามหมื่นหกพันล้านแต่
อืม
อ่า
ผมมาจ้องว่าเขาขายเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
คือระบายออกไปเท่าไหร่นะตรงนั้นน่ะสำคัญมาก
คือในตัว คือคือสาม สำหรับเราเนี่ยเรามองตรงนั้นมากกว่าคือสามแสนห้าหมื่นล้านที่ใช้ไปนะครับ
นะ อืม
ระบายเอาไปห้าหมื่นเก้าพันล้านมันยี่สิบเซนต์เองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะมันยังมีเหลือสต็อกมากมายยังไม่นับ
ค่ะ
อืม
สต็อกที่จะต้องเข้ามาจากฤดูกาลหรือที่จะจำนำใหม่เข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าการระบายเข้ามาร้อยแล้วขายได้ยี่สิบแล้วเหลือแปดสิบเนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาแน่นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเลขจริงๆเท่าไหร่เราไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณวิชัย
ตอนนี้เราก็เสนอว่าเราต้องเร่งระบายทำไมถึงเร่งระบายนะครับ เร่งระบายก็เพราะว่าขณะนี้คือรัฐบาลมีนโยบายในเรื่องของ การรักษาวินัยทางการคลัง
ค่ะ
อืม
มาด้วยนะครับเพราะรักษาวินัยการคลังเนี่ยถ้าแปลก็คือมันมีเริ่มมีการแคบวงเงินคือไม่ใช่ว่าจะไปกู้กันจน
ค่ะ
อืม
จนไม่มี limit ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินที่จะมาจำนำต่อเนี่ยมันจะต้องมาจากการระบาย ข้าวนะ
อ่า
อืม
ถ้าระบายไม่ออก
อืม
เงินที่จะมาจำนำต่อเนี่ยคงสะดุดไปด้วยนะ
ก็ไม่มี
ค่ะ
อันนี้ อาจจะไปจัดสรรเงินจากตรงนู้นตรงนี้มาบ้างเนี่ยนะไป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 
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเอาจากธกสอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีปัญหา
อาจจะจากส่วนนะแต่ว่าผมว่ามันจะกระท่อนกระแท่นคือ
อืม
อืม
คือคุณต้องเทียบมันเหมือนเขื่อนอะ
ค่ะ
ที่น้ำมัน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 ล้นจะทะลักอยู่แล้วอะ
อืม
ถ้าคุณไม่ปล่อยออกมาบ้างเนี่ยมันมันเดินต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้ว
ค่ะที่
อืม
ถ้าเขื่อนมันทะลักมันยิ่งไปเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาชาวนาก็มองไม่ออกนะฮะแต่เรามองออกนี่คือประโยชน์ของ
อืม ค่ะ
เพราะเราอยู่เป็นภาคเอกชนเราก็ทำธุรกิจ
ชาวนา ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
คือ
คุณวิชัยคะ
คะค่ะ
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอให้จบประเด็นนี้นะครับคือนอกจากตัวเงินแล้วเนี่ยนะครับ
ทีนี้ ค่ะ
อืม
คือวิธีการ
ค่ะ
อืม
นะครับที่ทำอยู่เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะครับคือวิธีการระบายแบบลับๆเนี่ยนะที่
อืม ค่ะ
อืม
ทำกันอยู่เนี่ยนะครับคือการพลิกบริษัทหนึ่งแล้วก็ให้ความไว้วางใจว่าเขาจะสามารถที่จะทำตลาดให้ได้เนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ไม่ work หรอกนะครับแล้ววิธีการที่เรานำเสนอก็คือว่าทำแบบเปิดเผยเลยแบบประมูล
อื
เพราะว่า
ม
ถ้าแบบโปร่งใสนี่เราสามารถเชิญคนที่อยู่ในวงการข้าวไม่ว่าจะเป็น สมาคมส่งออกสมาคมโรงสี
อืม
สมาคมข้าวถุง
ค่ะ
นะครับ แม้กระทั่งอาหารสัตว์นะครับแล้วก็พวกโรงงานที่แปรรูปต่างๆที่เข้ามาช่วยกันดูนะครับซึ่ง
บริษัทที่เขาเลือกในการที่จะไปทำการระบายข้าวคือตรงนี้ดิฉันก็ ยังงงอยู่เหมือนกันเมื่อเมื่อเมื่อคิดมาดูแล้วเนี่ยมัน มันมีคนที่มีความสามารถในการที่จะช่วยรัฐบาลขายข้าวเนี่ยมากมายถูกไหมคะ
คงยากอะครับก็คือหมายว่าคือถ้าไปเลือกบริษัทใดในคงยากอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าหลักการเราอยากให้เข้ามาร่วมกันเยอะๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรียนคุณลุงที่ว่าก็รับการตอบสนองเพราะว่าหลังจากที่เราแถลงข่าวไปวันนั้นเนี่ยก็
อืม
วันรุ่งขึ้นก็รับการติดต่อมานะฮะจากกระทรวงพาณิชย์ซึ่งซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ขอเรียนว่าหอการค้าไทยเราไม่ได้ต้องการที่จะออกมาชวนทะเลาะหรือจะไป จ้องโจมตีอะไรเราต้องการจะ
ค่ะ
อืม
มาช่วยจริงๆเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เวลาเราเสนอแนะเนี่ยเราเสนอตัวด้วย
อืม
นะครับคือไม่ใช่เสนอแนะแต่แต่ solution แล้วก็หาเราก็เสนอตัวว่าเรามาช่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราสามารถระดมคนเข้าไปช่วยได้จริงๆแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงต้องเข้าไปดูสถานภาพนะครับว่า
อืม
ค่ะ
ข้าวขนาดนี้มีปริมาณมากน้อยแค่ไหนเป็นแบบไหนแล้วก็คุณภาพเป็นยังไง
ทีนี้
ค่ะ
ครับ
แนวทางในการระบายข้าวของกระทรวงพาณิชย์นะคะถูกกระทรวงการคลังหรือว่าถูกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองว่าไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรถ้าเราจะเสนอนี่เราจะเสนอแนวทางเพิ่มเติมแล้วก็จะมีวิธีไหนบ้างคะ
คือภาครัฐเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในไม่ใช่เป็นพ่อค้า
ค่ะ
อืม
นะครับคือถ้ารัฐมาค้าขายเองสู้ภาคเอกชนไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวภาครัฐเนี่ยก็จะมีได้เปรียบแค่เรื่องของการ
อืม
เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็วงเงินคือกระเป๋าหนักนะวงเงินไม่จำกัด
ค่ะ
อืม
ภาคเอกชน เวลากระเป๋าเขาก็มีจำกัดแล้วก็เขาถ้าเขาขายไม่ได้เนี่ยเขาอยู่ต่อไม่ได้เขาก็ต้องเขาก็ต้องเพื่อ
ค่ะ
มีทางหนีทีไล่ค่ะ
ความอยู่รอดนะครับเพราะในการค้าขายเนี่ยเครือข่ายต่างเนี่ย ต้องยอมรับครับว่าภาครัฐคงสู้ภาคเอกชนไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
แต่ในภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะสร้างกฎเกณฑ์หรือว่าตั้งกติกาไม่ให้ภาคเอกชนเนี่ยเอาเปรียบนะครับไม่ให้มีการฮั้วนะครับ
อืม
แล้วก็ซึ่งซึ่งตรงนี้มันทำได้อยู่แล้วนะครับในวงการค้าข้าวเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครใหญ่จนกระทั่งแบบเป็นสามารถเป็น monopoly ได้
อืม
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเปิดเนี่ยเดี๋ยวเขาแข่งขันกันเองเพราะทุกวันเขาแข่งขันกันอยู่แล้วครับ
แต่ทาง ค่ะแต่ทางหนึ่งที่เป็นวิธีการระบายก็คือแบบระบายแบบ จี ทู จี ขายให้รัฐต่อรัฐวิธีการนี้มันมีประสิทธิภาพหรือว่ามันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะหรือว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อหรือถ้าเกิดดูสถานการณ์ในตลาดแล้วเนี่ยบางประเทศอาจจะไม่ต้องซื้อข้าวจากบ้านเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือ จี ทู จี เรายังไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะครับเพราะว่ารัฐเองก็ยังไม่ชัดเจนตัวนี้
อืม ค่ะ
อืม
ก็ผมคิดว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือคือเอาทุกทางแหละ
อืม
อืม
นะครับจะ จี ทู จี จะขายส่งออกจะขายในประเทศจะไปแปรรูปเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็คือช่วยกันเร่งระบายแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราจะได้เงินกลับมาแล้วก็อาจจะจำนำต่อหรือว่าจะทำอะไรมันก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าถ้าสต็อกข้าวมาอยู่ตรงนี้มัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่เกิดผลดีกับใครนะครับอืม
ค่ะเรียนถามคุณวิชัยตรงนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้ Moody Investor Service เนี่ยก็มานะคะเตือนรัฐบาลเหมือนกันนะคะว่าไอ้เรื่องข้าวมันก็อาจจะลุกลามกลายเป็นทำให้ลดเครดิตประเทศไทยได้
อืม ครับ
เรามองเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของข้าวนะคะบอกว่าจะจำนำทุกเม็ดปรากฏว่าอาจจะขาดทุนขาดทุนเท่าไหร่ก็ตามแต่แต่ว่าเวลานี้ Moody เตือนละสัญญาณของถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยตรงนี้กระทบต่อภาพลักษณ์และการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยนะถ้าขาดทุนขนาดนี้เนี่ยผมว่า <laughs> แย่แน่ <laughs> แย่นะครับคราวนี้ความเป็นภาครัฐ
เป็นประเทศอะ
ถ้าเป็นประเทศเนี่ยมันก็จะมีสองภารกิจนะภารกิจหนึ่งก็คงไม่ได้มองเรื่องธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็มองเรื่องของการบริการสาธารณะบริการประชาชนด้วยเพราะเราพูดถึงว่าเป็นประโยชน์ของชาวนา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ามันมีมันจะมี
อืม
question มากนะคุณคุณรุ่งทิพย์นะยกตัวอย่างว่าราคาที่เราบอกว่ารับประกันที่หมื่นห้า
ค่ะ อืม
คุณรุ่งทิพย์เคยไปถามชาวนาคนไหนไหมครับว่าเคยได้หมื่นห้า
อืม
อืม
ผม ลูกน้องผมเขามีญาติอยู่ ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เขาบอกว่าเอาข้าวไปโรงสีเขาบอก แปดพัน เอาไหม
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เอาไปเลย แปดพัน นะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าไม่เอาก็ก็ก็ไม่รู้จะทำไงนะเขาก็ต้องรับเพราะ
ค่ะ
สมมุติว่าต้นทุนของชาวนาเนี่ยอยู่ที่ แปดพัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สมมติว่าชาวนาได้ หมื่นเดียวนะ
อืม
อืม
ยกสมมติผมพูดอย่างนี้นะครับ เราตั้งราคา หมื่นห้าพัน หากความชื้นได้ หมื่นสี่ หมื่นสาม พัน เนี่ยแล้วที่เหลือเนี่ย เงินมันไปที่ไหน
อืม
อืม
นะครับ ประเด็นเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราบอกโอเคเงินเนี่ยมันโอนเข้าไปที่ชาวนาทั้งหมด
อืม
อืม
ก็จริง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเรารับประกันได้แล้วว่าเขาไม่ไปหักอะไรกันที่หลัง
อืม ค่ะแต่ว่าในเรื่องของภาพลักษณ์ค่ะ
นะครับคราวนี้คือ คือประเด็นนี้คือ
อืม
คือประเด็นว่า คือโครงการเนี้ยเราได้รับข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ ว่าชาวนาเนี่ยเขาไม่ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่คือสิ่งที่เขากำลังเรียกร้องอยู่แต่ว่าการเรียกร้องฟังดูไม่ค่อยชัดแต่ถ้าผมแปลให้ชัดก็คือเขาไม่ได้รับเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี้ถ้าสมมุติ ตอนนี้หลักเกณฑ์ลดมาเหลือหมื่นสอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราไปกระจัดกระบวนการที่ไปเอาเปรียบเขา
อืม
ดีไม่ดีเนี่ยเขาได้มากกว่าตอนหมื่นห้าด้วยซ้ำไป
อืม
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าข้าวความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
เราให้เขาไปหมื่นเต็มๆอันนี้เป็นตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขผมนะเป็นตัวเลขของคุณประสิทธิ์ซึ่งเขา
ค่ะ
อืม
เสนออย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือมากกว่านั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าความชื้นน้อยกว่านั้นให้เขาไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ดูว่ากระบวนการนี้ไม่มีการเอาเปรียบชาวนาให้เขาได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมว่าเขาพอใจคือคือเงินสุดท้ายที่เขาได้รับ
อืม
คือหมายความว่า
ตรงนั้นครับ
มันคือการบริหารจัดการ
รับจำนำราคาเดียวเลยเลยหรือเปล่าคะ
ถูก
อ่า
ถูกการบริหารจัดการตรงนั้นถูกต้องไม่
บริหารจัดการ ที่จะให้เงินไปถึงคนที่จะต้องได้
ไม่ให้ให้เขาได้รับเต็มหน่วยไม่มีใครเอาเปรียบเขานะครับ
อืม
อ่า
อ่าเพราะไอ้ตรงนั้นผมคิดว่านอกจาก
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เราคุยแค่หลักการกว้างๆ
อืม
ในแง่ของเรื่องราคาอ้างอิงแรงต่างเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครไปพูดถึง
ค่ะ
กระบวนการจริงๆเพราะใน
อืม
process จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทางหอการค้าเนี่ยต้องการที่จะให้เกิดขึ้นและหลายๆคนก็เอาใจช่วยชาวนานะคุณศิริมา เราในวันก่อนสัมภาษณ์ชาวนาเขาก็บอกอย่างนี้เหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เงินเนี่ยมันได้แต่ว่านะอาจจะได้กำไรไม่มากนักนะคะ
ค่ะทางออกตอนนี้คืออะไรคะทาง
คราวนี้ คราวนี้ คือคือคือระยะยาวเนี่ยคืออย่างสมมติว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยผมดูว่านี่จะเป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
ระยะสั้นนะครับ
ค่ะอืม
ตอนนี้สมมติว่าตัวเลขเขาออกมาที่ต้นทุนที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับสิ่งที่เราเห็นคือว่าทำยังไงให้เขาลดต้นทุนได้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราลดต้นทุนการผลิต เราเพิ่มผลิตภาพเพิ่มพูดอย่างนี้แล้วมันเหมือนภาษาแบบนักเศรษฐศาสตร์เกินไปเอาง่ายๆว่า สมมุติว่าเขาเนี่ยผลิตได้ ไร่หนึ่งสามร้อยกิโล
ค่ะ
สี่ร้อยกิโล
ค่ะ
ต่อไร่นะครับ
ค่ะเหลือหนึ่งนาทีค่ะเชิญค่ะค่ะ
แล้วโอเคเราสามารถเพิ่มให้เขาผลิตภาพได้เป็นหกร้อย
ค่ะ
นะครับเป็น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 แปดร้อยเนี่ย
อืม
อืม
นะต้นทุนเขาจะลดจาก แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ยอาจจะเหลือแค่ ห้าพัน
อืม
อ่า
จำนำที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นี่กำไรมหาศาลเลยนะครับ
โอ้โห ได้เจ็ดพันเลย
อ่าเพราะผมว่าตรงนี้คือคีย์มากกว่านะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วดีใจที่ท่านนายกได้พูดถึงเรื่องโซนนิ่งและพูดถึงเรื่องความสมดุลว่ารายได้ชาวนาวินัยการคลังพวกนี้นะครับเราก็คิดว่าถ้าไปพัฒนาเรื่องแหล่งน้ำเรื่องปุ๋ย
อืม ค่ะ อืม
เรื่องพันธุ์เรื่องแหล่งต่างเนี่ย
ค่ะ
เขาน่าจะลดต้นทุนการผลิตได้และเงินก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่อย่างอย่างที่ประการแรกที่ผมว่านะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ จากภาคเอกชนที่ดิฉันทำข่าวมาก็ยังไม่เคยเห็นภาคเอกชนเนี่ยออกมาออกมา <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะช่วยชาวนาวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอขอบคุณนะคะ คุณวิชัย อัศรัสกรรองประธานกรรมการหอการค้าไทยค่ะ ก็มีมุมมองเรื่องของการบริหารจัดการจำนำข้าวขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณปันบุญจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ